ในการทำธุรกิจในยุคที่มันมีการแข่งขันที่รุนแรง มีความเจริญก้าวหน้า มีความทันสมัยอย่างมาก คุณหมอจะแนะนำให้ทำอาชีพอะไรทำธุรกิจอะไร ผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนกำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะหากินอย่างไร วันนี้ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนเลยนะครับ ผมฟันธงเลยนะครับ กลับไปทำโคกหนองนา กลับไปทำอาชีพเกษตร ผมพูดแบบนี้เลยนะครับ ผมพูดเพื่อเตือนทุกๆคนว่าก่อนที่มันจะสายเกินไป ให้พวกเรารีบกลับไปทำ เพราะโคกหนองนาเนี่ยมันใช้เวลา เมื่อมันใช้เวลา ถ้าเราไม่รีบทำ มันก็ยิ่งทำให้เราเสียโอกาสที่มันผ่านไปในแต่ละวัน แต่ละปี ทำไมผมถึงบอกท่านผู้ชมให้กลับไปทำโคกหนองนา เพื่อยืนหยัดแข่งขันกับเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนผ่านที่กำลังพัฒนาอย่างรุดหน้า